สองคน
น้องโอมจะไปเรียนต่อที่เต่างอยก็ดีแล้วจะมีมอเตอร์ไซค์ครับ
เดี๋ยวหาไม่เจอ
เวลาไม่ทันโรงเรียน
มันตรงไปดัน
เวลามาต่อยไม่ทันรถนักเรียนซ้อนหน่อยเด้อ
เลย1 เดือน
เดี๋ยวก็มาต่อยก็สอนท้ายหน่อยมาต่อยกันเลยเนาะอันนี้ก็
วัยรุ่นจัง
สวยค่ะ
ชื่อน้องสายฝัน
ไอติมเลยไอติมหน่อย
ไอติมหน่อยไอติมหน่อย
ใหม่รุ่นไหนใหม่ออกแต่รุ่นหนูจะร้องรุ่นนี้รุ่นนี้ออกใหม่
ชื่อน้องสายฝันนะคะเป็นรถของน้องโอม
ท้ายเถิงไปดัน
ไอติมนะ
จอดแม่คนสงสัยคนบ่อยากขายปานใด
ไปด้วยนะคะ
ไปงานกล้องหลาย ไอติมก็อยากจะ
ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ FC เพราะว่าให้ FC ดู
ฮะ
ป้าแตนเลี้ยง
โอ้
เดี๋ยวเราไปเข้าคิว
ดูกันเยอะนะคะ
แบบไหน
ไม่อ่านคอมเมนต์นะคะ FC ดูกันเยอะ
โอ้ ได้กินไอติมนะคะ ออกรถใหม่ เลี้ยงไอติมนะคะ
เอาโคนเอาโคน
ป้าบอก
เอาช็อกโกแลตโคน
มาเลยนะคะ เรามาเอาไอติมก่อนเพื่อนเลยนะคะ มาเอาไอติมก่อนเพื่อนเลยนะคะป้าได้รถใหม่เลี้ยงไอติมนะคะ
โอ้อันนั้นบอก
เออ
เอาแล้วครับอันนี้ครับ
ค่อยก็เอาอันนั้นละค่อยก็เอาอันนั้นละค่อยก็เอาอันนั้นละ
เอาอัน5 บาทนี่แม่เอา
ค่อยเอาตัวนั้นละเอาตัวข้าวเหนียวทุเรียนน่ะ
อันนี้เลยตัวนี้เลย
ครับ มีอยู่
ตัวนี้เลย
เอามาสองอันเด้อนี่ครับนี่ครับ อันนี้ให้แขวนนึง
เขาค่อยหนาตัวนะข้าวเหนียวทุเรียน
นี่
โอเค
ข้าวเหนียวทุเรียน
นับไว้เด้อ
เจ้านับไว้เด้
นับไว้เด้
จดได้
จากอันเจ้า
เดี๋ยวป้ามาจ่าย
เออเจ้านับรวมไว้
ป้าจะมาจ่าย
ช็อกโกแลต
เอาสีชมพูด้วยค่ะ
ข้าวเหนียวทุเรียน
ช็อกโกแลต
สีชมพู
ผมว่าหัวเสือนี่ครับ หางเสือ
อันน้อยก็ได้มา
เอออันน้อย
อันนี้อันเล็ก
ช็อกโกแลตสองอัน
นั่นแหละไปต่อไป
คนใหญ่มือไปสาวขอ
หมดแล้ว
คนใหญ่หมดแล้ว
มีจิกใบมีป่ะครับ
อันนี้นะอันน้อยนะ
เอาแบบเป็นถ้วยก็ได้ค่ะ เอาแบบเมื่อกี้ก็ได้ค่ะ
อันน้อย
อันนี้ก็ได้ อันนี้อะไรเอ่ย
ตามเจ้าตัว
อันนี้อะไรคะ
ไม่หยิบออกมา อันเล็กออกมาก็ได้
จดแล้วบ่จดแล้วบ่
เองทุเรียน
เอามากันนะ
ทุเรียนมัน
ทุเรียน
หนูอันนี้นะ
รถไปเด้อครับเด้อ
มันกินมันมีอันไม้ตักบ่นี่น่ะที่เราตักมัน
มาเอาซ้อนแม่
มาเอาแม่ซ้อนเอามาแม่
เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปนะ
ป้าแตนบอกอยากกินอะไรหยิบเอ้า
เลี้ยงเลย โอ้
แท่งละ10 บาท
เออ เอามาแนมตอม
มันมีสูง
แต่ว่าเนื้อมันอร่อย
คือถามว่า
ในหนูนา
อันนี้ครับ
ให้หนูนา
เมื่อกี้ช่างพงถึงขั้นถามที่อะไรที่แพงที่สุด
เอออยากได้
อันละ40 บาท
ได้กินไอติมนะคะ ขอบคุณป้าแตนนะคะลุงพลนะคะ
เลี้ยงก่อน
ขอบคุณป้าแตนเลี้ยงไอติมนะคะ
เลือดนี้แสบจ้า
อยากกินอะไรก็เอาครับแล้วก็จ่ายมาชอบ
อืมก่อนเนาะ
ลุงคอยขอฟ้าเจ้า เอาฟ้าเจ้ามา
เขาบอกเลี่ยงเลยก็ได้บอกว่าจ่าย
นี่บอก
เอาฟ้าเจ้ามาคอยสิยึดฟ้า
โอ้ย
10 บาท
ไม่ได้แลกได้ไม่ได้ให้แลก
แต่ย่าสันสีเอาไปหยอกพ่อค่ะ
บอกเรียนไหนบ่ได้บอกว่าจ้า
คอยหาฟ้า
บอกว่าใจ
ปลาเขาคือกันเดี๋ยววะนี่
เอาเราดีกัน
คอยหาฟ้าเจ้าดูเด้อคอย
คือกันเนาะ
ฮะ
คอยหาฟ้าน้ำเจ้าอยู่คนเดียวไปหยอกพ่อค้าแล้วบอกว่า
มาต่อย
สามฟ้าเอาเลย
ถืออะไรนี่
ไม่มันเป็นแบบนี้
ได้กันนะ
ไม่เขาจะไปหยอกพ่อค้า
แม่อันนี้เอาแบบเอ้าขาดสูงเลยเนาะอีหลาเลยเดี๋ยวเอ้ยเอา
ไปเราจะไปหาคลิปก่อนนะครับ
มึงน้องมึงนุ่งแน่เขากันแต่งตัวมาเห็นงานน่ะ
เก่งมันขาด
ถึงไม่นานหมด8 นาทีแท้
เอาตัวอังสั้น
งานกันไปหลอกมันยังไม่หมด
จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์
ปวดตาจ้างไปเท่ารอบๆตรงนี้หอดอยู่จึ้งอยู่นี่
เข้าไปบ่ลานไส้วะมื้อแรกเขาจะไปฮัดวะ
ตามบรจรเธอบอก
เขาเอาอันนี้ออกนอกหรอก
แล้วยังไปหาฮัดไปหา